ทีฆายุโกโหตุมหาราชา เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระภูมิพลอดุลยเดช ดิฉันขอกราบเรียนเชิญ คุณสริยา แช่มช้อง ประธานในพิธีกล่าวเปิดงานค่ะ
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ข้าพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยสมาคมเพื่อนไทยสามัคคี และครอบครัวประสบนิกรชาวไทยที่พำนักอยู่ณนครบาร์เซโลนาราชอาณาจักรสเปน ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคล ด้วยความจงรักภักดี และขออาราธนาอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงโปรดอภิบาลและปกปักรักษาให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเจริญมีพระชนมายุยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญด้วยพระพลานามัยแข็งแรง เจริญด้วยจตุรพิธพรอันประเสริฐ และทรงเป็นมิ่งขวัญปกเกล้าปกกระหม่อม ประชาชนชาวไทยตลอดไปชั่วกาลนาน ควรมิควรแล้วแต่จะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้านางสริยาแช่มช้อย ประธานสมาคมเพื่อนไทยสามัคคี
เพลงสรรเสริญพระบารมี
ข้าวรพุทธเจ้า เอามโนและศิลการ โลกพระภูมิบาลปุญญาดิเรก เอกบรมจักริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็นศิราเพราะพระบริบาล ผลพระคุณทรักษา ปวงประชาเป็นสุขสันต์ขอบันดาล ถ้าประสงค์ใด จงสถิตดัง วังวฤหาฤทัย ดูจะถวายชัย ชัยโย
เพลงสดุดีมหาราชา
ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราช ขัตติยะ ภูวนัย ดุจร่มโพลมใสของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี คู่บุญ บารมีจักรีเกิดฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี อา องค์พระสยมบรมราชันขวัญลา เปล่งบุญญาสมสง่าบารมี ขอข้าพระพุทธเจ้า น้อมเกล้าขออัญชุลี สาธุดี มหาราชา สาธุดี มหาราชินี ทรงพระเจริญ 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 ชัยโย ชัยโย ชัยโย
ถวายความเคารพค่ะ
พรสายบัวค่ะ
พรสายบัว